สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตาม พระธุดงค์ไม่ลงช่องพี่น้อง มาเปิดกระติบเขา เนาะงวดนี้ อ่าปล่อยมาแล้วพี่น้องได้มาแล้วครับผมหลังจากที่ว่าอ่า ให้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นไปหากวดซื้อไว้แล้ว เนาะ จนดังเพื่อแห้งแล้วพี่น้อง กะว่า หาได้ก็หา เนาะเพิ่นพึ่งให้เฮามา เพิ่นขึ้นไปวัดมื้อเช้านี้สำหรับเซียนขุนไก่ครับ ได้มาแล้วแอดมินได้ด่วนลงมาเลยพี่น้องจวดลงมาเลย รอครับผมเปิดที่นี่ที่เดียวพร้อมกันทั่วประเทศ อ่าพระธุดงค์เปิดกระติบข้าวครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องครับเนาะเอาประกาศครับผมทางช่องอ่า อ่าบ่มีการอ่า ยุยงเนาะให้เป็นแนวทาง ได้เพียงเด้อบ่ได้สนับสนุนการพนัน บอกไว้ก่อนอ่าที่ให้ไปก็คือเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงเท่านั้น มากระจัดขัดกระพันแล้วก็ไม่มีเว็บอ่าพนัน ใดๆทั้งสิ้นบ่มีลิงก์การพนันเด้อพี่น้องเด้อ บอกไว้ก่อน เนาะ ให้เป็นแนวทางแค่นั้นเอาสำหรับคลิปนี้เป็นพระธุดงค์อ่าเปิดกระติบข้าวคนรอทั่วประเทศครับเป็นตัวใดรอติดตามไปพร้อมกันครับ มาแล้วครับผมคนรอทั้งประเทศ พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกกูทุกคนครับผมคอยฟ้าออกมาพี่น้องเพิ่นว่าได้มาแล้วว่าซั่นเด้ปูไหมามื้อเช้านี่ ไปวัดหัวตามา อ่าสดสดร้อนร้อนเลย ที่ทาโดนไปก็นี่ย่านโลกมาหั่นพี่น้อง มาแล้วมาแล้วว่าซั่น ปู่ธุดงค์ไม่ลงช่อง เฮ้ นั่นบ่
อืม
กระติบเหรอ โอ้ ป้าโท ให้กองเขามาแล้วพี่น้อง โอ้โหโอ้โห ป้าโทไว้ยังเลยนี่เอา โอ้ ให้กองเขามาแล้ว ไว้เบิ่งไปล่ะ
หมดแล้วให้หมด
ฮะ
นั่นมึง
หัวตามามันบ่
เออบ้านเท่าไหร่
หัวตามาหัวตาอาบน้ำส่งปุยลุยจังหน่อยมื้อนี้พี่น้อง อ่าขึ้นไปทั้งคู่ อ่าสดสดร้อนร้อนกันเลยว่าเอามาว่าสันได้มาแล้วว่าสันได้ อ่า อืม เอาพี่น้อง กระติบเข่า อ่า โอ้ มันก็ล็อกบ่ล่ะ ฮะ
โล
ฮะ
ไฮโลดิ
บ่ดังเด้อโอ้ ว่ามันยัด โอ้โหโหโห อ้าวบ้านพี่น้องเนาะมาแล้วครับผมใครที่รอ อ่ามาแล้วข่อยสั้นเบิ่งแล้วว่าหันบ่มีเสียงบ่มีเสียงก็รอแก๊กๆดอกพี่น้องอ่า แต่ว่าจะเปิดรุ่นเปิดไปพร้อมๆกัน โอ้ เป็นจังไดบานนี่ นะ สิซื้อใจบ่ขึ้นว่า เพิ่นเว้าจังไดบ่ ปริศนงปริศนามีบ่
เป็นมาแล้วมันหนีแต่ต้องละ
โอ้เพิ่นเพิ่นให้แล้วเพิ่นหนีแล้ว
ไป ทางอื่นน่ะ
ธุระแล้ว
อืม
เขียนเลขใส่กล้องเขาเนี่ย หนีอะไร
เห็นเลย หนีกว่า
โอ้
ลาเป็นตัว
ออกพรรษาแล้วเตี้ย โอ้ ตัดโตตัดโต ที่โพดใช่ป่ะ โอ้ อ้าวจะเป็นตัวไหนพี่น้อง รอลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม สิถือใจบ่หรือว่าสิ จังไหน ถือคิงบ่ อืม เอาจะเปิด เอามึงดูเออนั่งนั่ง เอ๊ะ นี่ไหน นี่ไหน ฮะ
เนี่ย
โอ้ เปิดแล้ว สามตัว แล้วก็มีสองตัวเอาเหมือนงวดที่ผ่านมาตัวนี้
อืม
โอ้ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวบันสีเขียนให้พี่น้องก่อนสิแปลให้ก่อน
มากกว่าดี
อ่าสิมักบ่เจ้าคือว่าเป็นตัวใดเนี่ยเจ้าเบิ่งก่อน
สามสี่ศูนย์
สามตัว
อืม
โอ้
สี่สามสาม
สองตัวมีสี่สามห้าสาม
อืม
เป็นตะมีตัวกันบ่ เจ้าคือว่าคือจังว่าหันบ่ อ่า
ทั้งหมดพอ
ห้าสอง
ทั้งหมดพอ
ห้าสองสี่สองโอ้เนาะเสียดายครับเนาะ
เนี่ยมาปลาป๋องตามตามได้หาโอ้
เตี้ยคัดเป่าเตี้ยนั่นแล้ว
ตามตามตัวให้ดิ
บนแน่บนนอนนี่นี่อ่าได้มาแล้วพี่น้องได้มาแล้ว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวบาทอีกเขียนแปลให้คือเก่านั่นแหละ เขียนแปลให้คือเก่า ย่าน เอฟ ซี อ่าอันนั้นอ่านบ่ออก โอ้ โอ้ โอ้มาเปิดช่วงนี้กำลังงาน
อยากเอาที่
ยากเขา โอ้ เอาเอาไป ก็เขียนเลย ก็แปลเลย คิดว่ามันจะเป็นจังได อันแบบใด สามตัว ให้เพิ่น กับสองตัว มันจะมีตัวกันโอ้บ่มีเก่านะเนาะเก้าหกก็บ่มี อ่าก็ใครอยู่ คืองวดทันว่าจะ เพิ่นให้มาทั้งเก้าทั้งหกเลยแม่นบ่
อืม
อ่าหกสองเก้าเก้าสองหกอยู่ห้าปานนั้นติ เอาจะแปลให้ได้พี่น้องเด้อ จะแปลให้ครับ ให้เสี้ยนเพิ่นแปลให้โอ้กันไว้พร้อมติ
เป็นเกิน
เอ อ
ไม่ขาด
อ่า เอาเอาเอาแปลออกจากอะ โตที่เพิ่นให้มาพี่น้อง อ่า วงกลมนั่นเนี่ยตัวสามตัวนี่ แต่ว่าให้ตัดเอาเนาะ ตัดบ่
ไม่ตัดแล้ว
พิจารณาเอาเนาะ ก็มี สามตัวเม็ดเดียวพี่น้อง สามตัวเม็ดเดียว อืม เอาศูนย์มาอีกบ่เจ้าคือว่า
มา
เจ้ามักน้ำเพิ่นบ่นี่เจ้าเห็นอยู่นี่ ฮะ
ที่ไปเลย
ตรงสเปคบ่มีในใจบ่
ที่ไปแล้ว
ที่เลขตัวตรงเลขแม็กติ
หนักเลย
เอา พันคูณพันละบ่
มาได้ไปเหนือวิ่ง
ที่ <laughs> เอางวดน่ะสิว่า สองร้อยคูณสามร้อย โอ้ไปเอาลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ โอ้ เอาพี่น้องตัดเอาเด้อตัดเอาเด้อเนาะให้เป็นแนวทางให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเพราะว่าเพิ่นเลขเพิ่นน้อยโต โอ้ศูนย์อืม อันนั้นอันนี้ดิเฮาบ่อันให้เพิ่นบอกนะ
เนี่ย
มันก็สิเต็มอายะอีกแล้วเนาะพี่เนาะ
อะไร
บ่นี่แล้วศูนย์ไหมขั้นติดศูนย์ไหม
เป็นยัง
บ่จักหน่อยเนี่ยบ่ ศูนย์สามบ่
เป็นยัง มันจะมักแล้ว
โอ้ศูนย์สามศูนย์
กับกับกับเองบ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยใจใจใจ
โอ้ โอ้ยพอจักหน่อยเนี่ยปัจจุบันไม่เห็นเลยศูนย์สามศูนย์สี่
กันได้
อืมเอาเอาเลขอัน ตัดออกมาให้ซื้อดอกพี่น้อง อย่าว่านังสั่งสิเพราะว่าคนไหมาหน่อยหน่อยนึง คนไหมาเม็ดเดียว อืมเพื่อนว่าไล่ตาแล้ว อืมตัวตัวกันเนาะ
แต่มันมีมัน
เนาะ
ไม่มีผมมีมันขามตัวนึงเนาะมันไม่ใช่ต้องขามมันมีเนาะ
เออ
จะไปเสียหลายยังมากระซื้อเสื้อเนาะ
คือจังว่าหันปฏิเห็นบ่เจ้
ที่ที่ที่บอกว่าที่
เออเว้ากันซื่อๆอืม เอาพี่น้องจะอันนั้นให้ อันนี้ก็ สองตัวสองตัวนี่อาจจะเป็นล่างหรือบนก็ได้เนาะ
อืม ล่างล่างคิดว่าล่าง
เนาะ เอาไว้พี่น้องกลับกลับด้วยทั้งบนทั้งล่างด้วย
มันกลับดอกกลับกลับไม่ต้องกลับดอก
ฮะ เอา มันก็บนเนี่ยบนนั่นดิแต่ หกสองเก้าเจ้าก็ยังได้กลับเนาะ เจ้าอยู่บ่ใช่ไหม ก็หกสองเก้าได้ได้กลับบ่สท่าน อ่า โอ้ เอา
เนี่ยมันไม่ค่อยมากลับดอกที่ที่นั่นน่ะ
หืม
ที่นั่นมากลับดอก
เอ๊ะ เอาเบิ่งคักๆเบิ่งคักๆก่อน อืม เอา เอานกระบาดนี่พี่น้อง พร้อมกันทั่วประเทศครับอ่าบ่ได้ว่า อ่า ปกปิดอีหยังเด้อพี่น้องเด้อแบ่งกันไป เพราะว่าให้เป็นแนวทาง อ่าแปลออกมาให้แท็กซี่เอาง่ายๆกันเอาง่ายๆ อ่า เอาง่ายๆครับ ก็เพิ่นให้มาสามสี่ศูนย์เนาะ
อืม
แล้วก็สี่สามห้าสามเด้อพี่น้องเด้อตัวที่เพิ่นให้มาครับ มาแปลให้แต่ว่ากันเขียนใหญ่ออกมาให้ก็คือศูนย์สามศูนย์สี่ เพราะสี่สามเหมือนเพิ่นออกมาให้เป็นสองตัวล่างเลยเนาะสองตัวเนาะ
อืม
สี่สามเพิ่นตัดออกมาให้สี่สามห้าสาม กันสามสาม บ่แน่บ่นอนดิ
ขึ้นมาขึ้นขึ้นที่ว่าอย่างว่าขึ้นประเทศขึ้นอย่างนี้ว่าซีดิ
ฮะ
ว่านี่ขึ้นที่ประเทศดิ
เป็นบุญติ
บุญ
โอ้บุญนะหากเพิ่นก็เพิ่นก็แม่นเพื่อนบ่
เพิ่นบอกมาว่าเพิ่นกับบ่บ่เห็นนี่แม่บ่บ่จะได้
โอ้ย้ายไปอยู่
แต่ไม่
เพิ่นเทียบให้ฟังติ
มันเทศมันแต่แต่คำฮอดหกทุ่มบ่
โอ้
เพิ่นบอกยินมายินมาซีเพิ่นบอก
<laughs> โอ้
เดี๋ยวไก่ได้ยินไหม
โอ้เสียงเทศกันเลยโอ้แววเป็นเป็นภาษาธรรมออกมาเลย
เพิ่นมายินบอกอยู่
โอ
เพิ่น้มาซียินมาซีนี่แหละยินมาซี
โอ้โทษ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 พี่น้องเอาแคปหน้าจอเอาพี่น้องด้วยสำหรับพระธุดงค์ไม่ลงช่องครับผมหรือว่าพระธุดงค์เปิดกระติบข้าวครับ อ่า ตังขนาดเลยพี่น้อง พี่น้องมักน้ำบ่
มากระจัดที่
อืม โอ้ เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้องแคปหน้าจอเอานะ อ่าสัญญาณดีไหมชัดเจนไหม ออกแล้วจังเห็นบ่ได้เด้ อ่า ให้ก่อนนะ
เปลี่ยนตัวเฮ่เลยสิ
อืม เอาไผมากกระจัดได้พี่น้องเด้อทางฟังให้เป็นแนวทาง
มันเขียนทีเดียว
อ่ามองไม่เห็นมันสั่นพี่น้องโอ้อ่าเห็นบ่ อ่านี่แคปหน้าจอเอาครับ อืม อ่าแคปหน้าจอครับ อืมอันนี้คือแปลออกมาแล้วพี่น้องแปลออกมาแล้วครับ เอาอันนี้สู้พร้อมนะ อันนี้โตที่เพิ่นให้มาพี่น้องเปิดกระติบเขามา
ผู้เก่าสิ
อ่า อ่าอันนี้คือโตที่เพิ่นให้กระติบเขามา แปลออกจากกระติบเขาตามที่จริงเพิ่นให้มาแค่นี้
บนล่างแล้วเนาะมา
อ่า เนาะ
ตัวเดียวมันบนเด้อ
เออ เพิ่นให้มาจังสี่ก็ว่าจังสี่เนาะ อ่าแคปหน้าจอเอาพี่น้อง ที่นี่ที่เดียวพระธุดงค์ไม่ลงช่องครับ เพิ่งได้มา แคปหน้าจอเอาครับผม อาจจะพลาดครับผม อ่าตามนั้น ขอให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆสู่คนเด้อครับผม